สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะสอนการเพิ่ม Account Twitter นะครับ หรือ X ในปัจจุบันนะครับ วิธีการนะครับก็เข้ามาที่เมนูจัดการบัญชีโซเชียลนะครับ จากนั้นไปที่เพิ่มโปรไฟล์ Twitter นะครับ หรือ X อันนี้นะครับ ก่อนมาหน้านี้นะครับ ถ้าเป็นในโทรศัพท์มือถือนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราคลิกสามเหลี่ยมข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ แต่นี้ในคอมนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้กดเพิ่มโปรไฟล์ Twitter นะครับ พอเข้ามานะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ช่องนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ ก็ให้เราไปที่ twitter dot com นะครับ หรือ x dot com นะครับ เมื่อเข้ามาเนี่ยให้เราออกจากระบบก่อนนะครับ ล็อกเอาท์ออกจากระบบนะครับหรือถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็ให้เข้าล็อกอินก่อนนะครับ การล็อกอินเนี่ยต้องล็อกอินผ่าน username password นะครับ จะล็อกอินผ่าน Gmail อะไรไม่ได้นะครับ เนื่องจากมันจะไม่ได้ค่าที่ต้องการนะครับ ถ้าใครล็อกอินด้วยแอดใน Gmail หรืออะไรแบบนี้นะครับ หรือ Sync up กับ Apple อะไรพวกนี้นะครับ ให้เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านก่อนนะครับ ว่าสามารถล็อกอินด้วยรหัสผ่านได้แล้วค่อยมาเข้า Sign in นะครับ ก็คือใส่อีเมลรหัสผ่านนะครับ ของโปรแกรมไปนะครับ ใส่อีเมลรหัสผ่านของ Twitter ของคุณนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ ของ Account ที่จะใช้นะครับเมื่อเข้ามาหน้าแรกแบบนี้นะครับ ให้คลิกขวาที่พื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็เลือกอันล่างสุดนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาที่แท็บแอปพลิเคชันนะครับ จากนั้นมาดูตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือตรงคุกกี้นะครับ จะมีคำว่าคุกกี้อยู่นะครับ ให้คลิกตรงที่สามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมี ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับให้เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ตัวแรกที่เราจะเอาไปใส่คือตรงนี้นะครับ ซี ที ศูนย์ นะครับ ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy นะครับ จากนั้นเรากลับไปที่โปรแกรมนะครับคลิกขวาในช่องครับ แล้วก็ Paste นะครับอ่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ แอดมินก๊อปผิดนะครับ แป๊บนะครับดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ Ctrl C ก็ได้นะครับ หรืออ่าใคร Copy มาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในช่องนะครับอ่ะเป็นแบบนี้นะครับ ยาวๆแบบนี้ จากนั้นนะครับ ตรงช่อง Twitter ตัวสองนะครับ ของโทเค็นนะครับ ก็มาเอาตรงตรงนี้นะครับ โทเค็นตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกตรงช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Copy นะครับ แล้วก็มาใส่ นี่ตัวสุดท้ายนะครับ Twitter Session นะครับ ก็ หาคำว่า Twitter Session นะครับ ถ้าใครหาตัวนี้ไม่เจอนะครับ นั่นแสดงว่าตอนเราล็อกอินเนี่ย เราไม่ได้ล็อกอินด้วย username password นะครับ ให้ออกจากระบบ แล้วก็ล็อกอินเข้ามาใหม่ด้วย username password นะครับ ก็จะเจอตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Copy จากนั้นกลับมาที่โปรแกรมนะครับ เอามาวางนะครับ อ่าทีนี้พอเราใส่มาครบสามช่องนะครับ เรากดบันทึกข้อมูลได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังประมวลผลนะครับ อ่ามันก็จะดูหน้านี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าพอขึ้น Account นะครับ เราก็ติ๊ก Account แล้วกดเพิ่ม Account ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังบันทึกนะครับ อ่าเมื่อบันทึกเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เราก็จะเห็นใน X Profile นะครับ ตัวนี้ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยครับ